ที่ผมรักและผูกพันกับรถคันนี้มาก ไม่ใช่เพราะว่าผมทำงานที่ ฟอร์ด แต่เป็นเพราะผมใช้รถ ฟอร์ด เอง และผมรู้ว่ารถเป็นยังไง ซึ่งทำให้ผมเข้าใจรถของลูกค้าทุกคนและดูแลได้ตรงจุด ส่วนตัวผมเองผมใช้ Ford Everest ปี สองพันสาม อยู่ ปี สองพันสาม นี้ประมาณ สิบแปด ปี Everest ตัวนี้เอาจริงๆก็คือมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเอง ช่วงตอนปี ห้าสี่ ที่ว่าเกิดสภาพน้ำท่วมเยอะนะ ภาวะการน้ำท่วมปี ห้าสี่ เนี่ยถามว่าใจก็ตอนแรกจะอยู่ที่บ้านกะจะไม่ออกจากบ้านเนี่ยน้ำมันก็เริ่มขึ้นมากขึ้น มันไม่ไหว งั้นก็ขนสัมภาระขึ้นรถหลังรถเลยแล้วก็ไปเลย ไปที่แบบประเภทที่ว่าน้ำเนี่ยคือน้ำจมล้อแหละว่างั้นเถอะนะครับ น้ำมิดล้อแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังคิดว่ารถมันจะไปไหวหรือไม่ไหวแค่นั้นเองนะครับ ลองขับเข้าเกียร์โฟร์ดู ก็ขับไปเรื่อยๆงั้นแหละนะครับ การทรงตัวดี ไม่ไม่เป๋ไปซ้ายไปขวาทำให้เรารอดปลอดภัยมา ก็เอเวอเรสต์ตัวนี้ก็สามารถที่ตอบโจทย์ผมเอง หรือว่าพาผมไปฝ่าฟันวิกฤตพวกนี้ไปได้ดีจนทุกวันนี้นะครับ ในส่วนงานของผมก็ดูแลบริการหลังการขายลูกค้าที่มาใช้บริการทุกท่าน แล้วก็ให้บริการในเรื่องของ Product Maintenance ต่างๆ ให้กับลูกค้า พนักงานที่นี่ก็อยู่ประมาณ สี่สิบ คนโดยประมาณ ถ้าโดยรวมๆผมเองเนี่ยผมก็ควบคุมทั้งหมด ควบคุมในเรื่องของการอบรม ดูแลลูกค้าที่มาใช้บริการอยู่นะครับ ถ้าจะทำให้ลูกค้าจงรักภักดีในแบรนด์เนี่ยต้องดูแลลูกค้าด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใสนะครับ พอยต์หลักเลยที่ผมพยายามเน้นกับทีมงานทุกคน ซ่อมไม่หาย ซ่อมไม่ไว เสร็จทันตามเวลานัดหมายลูกค้าที่มาใช้บริการกับเรา สามารถที่สร้างความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการได้ ในมุมมองของผมกับรถฟอร์ดคันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นการขับขี่ที่ adventure บุกตะลุย แต่เป็นการผ่านชีวิตกันมาแบบ adventure มากกว่า หกแสน กิโล รถคันนี้พาผมไปเที่ยวกับครอบครัว รถคันนี้พาผมไปทุกที่ที่อยากไปได้ และรถคันนี้พาผมมาทำงานที่ฟอร์ด สิบแปด ปีแล้วครับ ฟอร์ดเป็นเหมือนครอบครัว เป็นบ้านอีกหลัง ถ้าเรามีความสุข เราก็บริการให้ลูกค้าอย่างมีความสุข ฟอร์ดเป็นกำลังใจให้ผมในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและ happy มาก